สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรถสวยๆค่ะทุกท่านกันที่ช่องกระซิบบอกเล่านำมาเสนอให้ท่านได้เลือกชมกัน ถูกใจอย่างไรติดต่อนัดหมายไปดูตัวจริงกันได้นะคะ เพราะแต่ละคลิปเราจะมีเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรง ใส่ไว้ใต้คลิปนั้นๆเลยค่ะ ท่านสนใจสามารถทักไปคุยโดยตรง และไปดูด้วยตนเองได้เลยนะคะ อย่างไรก็ควรไปดูด้วยตนเองค่ะ เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับในคลิปนี้ค่ะ แอดแนะนำเสนอเป็นรถ ISUZU D-MAX CAB 2.5 เกียร์ธรรมดารถปี 08 ค่ะ ภายในสวยๆ กว้างๆนะคะ เบาะหุ้มหนังค่ะทุกท่าน สภาพดีพร้อมใช้พร้อมขับกันได้เลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี ประหยัดทุกการเดินทางค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ รถเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยเป็น power นะคะ แอร์เย็น เครื่องดี เกียร์ดี วิ่งทางไกลได้ สบายใจหายห่วงค่ะ รถพร้อมใช้ เล่มพร้อมโอน เอกสารมีครบนะคะ ภาษีปี 67 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 138,000 บาท ถูกๆ คุ้มๆ สนใจรถคันนี้เข้าชมตัวรถด้วยตนเองได้ที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ นัดหมายล่วงหน้านะคะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ แอดมินขอแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ